ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Hello Punchy นะคะ วันนี้นะคะพันจะมารวบรวมไอเทมวิตามินซีมาบอกต่อเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างที่รู้กันว่าทุกคนก็คือไปทะเลกันอย่างแน่นอนนะคะ ทางเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไปทะเลแบบแทบทุกเดือนเลย แล้วสิ่งที่ได้กลับมานอกจากความสนุกจากการไปเที่ยวแล้วเนี่ยก็คืออะไรเอ่ย ผิวคล้ำเสียมากมากแบบมากๆอะทุกคนแล้วความแบบความสุขภาพดีความอิ่มน้ำฉ่ำน้ำของผิวอะคือมันหายหมดเลย คือเราดูแลมาตั้งนานแล้วสุดท้ายก็คือยังไงเอ่ยทะเลสามวันสองคืนก็คือพัดพรากผิวจากเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาเนี่ยเราก็เลยบำรุงผิวแบบหนักมาก คือทั้งภายนอกภายในทาหน้าทาตัวคือทุกอย่างบำรุงหมดนะคะ แล้วทำให้ผิวอะมันฟื้นฟูกลับมาแบบได้อย่างรวดเร็วอะเรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เราเลือกมาในวันนี้พอมันใช้ด้วยกันแล้วมันแบบเฮ้ยผิวมันดูแบบสุขภาพดีมากขึ้นนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพันจะใช้พวกนี้เป็น routine อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปบ้างนะคะ แต่ยืนพื้นเนี่ยก็คือพวกนี้เลย ซึ่งไอเทมที่เลือกมาในวันนี้ค่ะ จะเป็นไอเทมเกี่ยวกับวิตามินซีทั้งหมดเลย เพราะอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าคือ ถ้าสมมติฉันอยากจะขาวฉันอยากจะผิวดีผิวชุ่มชื่นอะยังไงเราก็ต้องใช้วิตามินซีอยู่แล้วถูกปะทุกคนแบบเป็น basic พื้นฐานกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยรวมไอเทมวิตามินซีมาให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันได้เลยนะคะ แล้วทุกอย่างที่พันเอามาบอกต่อเพื่อนๆเนี่ยก็คือพันใช้เองจริงๆ แล้วก็เห็นผลดี อยากจะให้เพื่อนๆไปลองซื้อตามกันดูนะคะ จะมีตัวไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ภายในกันก่อนนะคะ ภายในเนี่ยพันจะทานเป็น Nolà Active C Plus Super Food นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีวิตามินซีทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันค่อนข้างจะเพียงพอของการวิตามินซีในแต่ละวันแหละ ตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมีวิตามินซีแล้วใช่ไหม เขาจะมี superfood อีก แล้วก็มีวิตามิน B ด้วยนะคะ superfood ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว acerola cherry ผง acai berry rosehip ผง maqui berry ขมิ้นสกัดผง sea buckthorn นะคะ ซึ่งตัวอย่างทุกอย่างเนี่ยมันช่วยเรื่องของสุขภาพภายใน แล้วก็ส่งผลออกมาให้ผิวเนี่ยมันดูสุขภาพดีมากขึ้นด้วย แล้วตอนนี้มันดีตรงที่รสชาติอะมันทานง่ายทุกคน แล้วราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะคะ เมื่อเทียบกับสารสกัดที่เขาให้มาเนาะ แล้วก็กินแล้วรู้สึกว่าเออมันเห็นผลนะ ผิวมันดูแบบเปล่งประกายดี แล้วก็เห็นผลได้แบบ มันช่วยให้ตัวครีมที่เราทาเข้าไปเนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหวัดน้อยลง รู้สึกว่าภูมิคุ้มกันของเรามันดีขึ้น ก็เลยแนะนำตัวนี้เป็นพิเศษนะ แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีตะกอนนิดนึงนะทุกคน แต่นี่พันแบบถือไปถือมาเขย่าไปเขย่ามา มันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันสามารถทานได้นะคะ ก็คือเขย่าให้มันแบบผสมรวมกันแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ซึ่งวิตามินซีอย่างที่บอกไปเนอะว่ามันสำคัญมากทั้งเรื่องช่วยของผิวชุ่มชื้น ไม่เป็นหวัดแล้วก็ผิวกระจ่างใส ถ้าอยากให้ผิวกระจ่างใสเร็วขึ้นเห็นผลดีขึ้นเนี่ย การทานเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรที่จะต้องทานนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีจากอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าควรที่ต้องรับประทานเข้าไปเพื่อให้ผิวเนี่ยมันฟื้นฟูได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ บำรุงภายในจบไปแล้วนะคะ มาต่อที่บำรุงภายนอกบ้างนะคะ ภายนอกนะคะ ตัวเดียวเลยที่ใช้แล้วก็ชอบมากๆ อยากแนะนำที่สุดนะคะ ก็คือ Nivea Extra Bright Super C Plus vitamin serum ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกแล้วค่ะ แล้วก็มีวิตามินซี ห้าสิบ เท่าเลย ซึ่งตอนเช้าอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราก็คือการป้องกันแดดค่ะทุกคน คือบางทีเราฟื้นฟูผิวตอนกลางคืนไปแล้ว ดียังไงแล้วถ้าสุดตอนเช้าอ่ะไม่ทากันแดดก็คือบ้งไม่ไหวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันได้ทั้งบำรุงที่เป็นตัววิตามินซี ห้าสิบ เท่า ซึ่งมันแบบให้มาเยอะมากครบและเท่านี้เสำหรับตอนเช้า แล้วก็ยังมีกันแดดมาให้ด้วย ซึ่งกันแดดก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เพราะฉะนั้นมันจะกันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เลย ใครที่แบบไปเรียนไปทำงาน นั่งอยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ย ก็คือพกตัวนี้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับพันอะคือที่บ้านอะพันก็ใช้ตัวนี้ก่อนออกจากห้องอยู่แล้ว แล้วก็ที่รถก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ คือพกไปทุกที่ที่ทำงานก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ คือรู้สึกว่าแบบเออช่วงไหนที่แบบเอ้ยแดดมันจะจัดอยากจะเติมครีมจังเลยก็เติมตัวนี้ไปเลยค่ะทุกคนครบคือครบจริงๆอะไม่รู้จะพูดคำว่ายังไงคือคือชอบมากๆแล้วกลิ่นมันอะดีด้วยกลิ่นแบบสดชื่น แล้วก็เนื้อซึมไวเทียบกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ยี่ห้ออื่นพันรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างซึมไวแบบที่สุดแล้วนะคะ ไม่เหนียวผิวเลยใครทาตอนเช้าแล้วแบบอยากจะใส่เสื้อผ้าต่อเลยวันเร่งรีบอะไรเงี้ยก็คือทาตัวเนี้ยแล้วก็สามารถใส่เสื้อผ้าต่อได้เลยนะคะ มันไม่รู้สึกเหนียวผิวเลย ที่สำคัญเนี่ยตัว Nivea Super C อ่ะเขาจะช่วยเรื่องของให้ผิวมัน bright ขึ้นฟื้นฟูผิวได้มากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของแสงแดดเลยนะคะ แนะนำเลยตัว Nivea Super C อันนี้ก็คือดีมากๆหลอดสีเหลืองแบบนี้ตำกันได้นะทุกคน love จริงๆ ดีมากๆจบไปแล้วนะคะสองตัวสำหรับตอนเช้านะคะ พันก็จะยืนพื้นประมาณเท่านี้แหละทุกคนก็คือการรับประทานนะคะ แล้วก็การทาจากภายนอกก็คือทั้งภายในภายนอกก็คือครบจบและในสองตัวนะคะ ไปดูช่วงเย็นกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าใช้อะไรแล้วผิวจะดูกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ มาที่ตัวแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราแบบแต่งหน้ามาทั้งวันนะคะ เราก็อยากจะใช้ cleansing เช็ดถูกไหม ซึ่งตัวนี้มันเป็น cleansing ของ Ganier Micellar Cleansing Water วิตามินซีนะคะ เขาจะมีวิตามินซีในตัว แล้วตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่เรารู้สึกว่าเวลาใช้อ่ะมันไม่เหนียวเหนอะหนาผิวเลยทุกคน คือพอมันเช็ดออกก็คือแบบเออเอาพวกเครื่องสำอางเราออกได้จริงๆนะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวความมันไว้บนผิวเลย แต่ตัวนี้ข้อเสียก็คือว่าบางทีพวกมาสคาร่าคิ้วที่มันแบบหนาๆอะไรเงี้ย คือเขาเอาไม่ออกนะ จะต้องใช้เป็นแบบที่มันเป็น cleansing oil อะเช็ดนะคะ ถึงจะออก แต่ว่าเรื่องของผิวหน้าผิวตาอะไรเงี้ยโอเคนะ คือมันเช็ดเครื่องสำอางออกสะอาดในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพวกที่มันแบบแน่นจัดๆอาจจะยังไม่ออกนะ แล้วก็หลังจากที่ใช้มารู้สึกว่ามันเป็นวิตามินซีที่ช่วยให้ผิวมันกระจ่างใสขึ้นโดยที่แบบมันไม่ได้แบบไปยุ่งกับผิวมากทุกคน บางอันที่มันรู้สึกว่ามีความทรงความแสบอะไรเงี้ยสำหรับ cleansing water นะ ตัวนี้ก็คือไม่เป็นไม่แสบเลย แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันค่อยๆกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ผิวหน้ามันจะดูแบบเออ bright ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีสิวไม่แพ้เลย คือชอบมากตัวนี้หลายขวดแล้ว เพราะว่าราคาก็คือไม่แพงด้วยนะคะ ปริมาณตัวนี้คือ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะ โอเคเลยค่ะทุกคน ต่อกันที่ครีมบำรุงสำหรับผิวหน้านะคะ พันมีมาแนะนำสองตัวนะคะสำหรับ everyday use ใช้ทุกวันในตอนคืนเนี่ย พันจะใช้เป็น Ganier Light Complete นะคะ ตัวนี้จะเป็น Night Yoghurt Sleeping Mask สูตรกลางคืน ถึงแม้ว่าเขาจะบอกเป็น Sleeping Mask อะเขาเอ่อใช้ได้ทุกวันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ได้มีแค่วิตามินซีที่มันสำคัญต่อการบำรุงผิวให้กระจ่างใสถูกไหม แต่ว่าเนี้ยมันจะมีตัวโยเกิร์ตมาด้วย ซึ่งทำให้ผิวมันชุ่มชื้นมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือพันรู้สึกว่าพอมันเป็นความเป็นครีมความเป็น sleeping mask อะเนื้อมันจะมีความแบบหนักนิดนึง นึกออกใช่ไหมทุกคน ถ้าใครอยากจะแบบดูแลผิวแบบฟื้นฟูแบบจัดเต็มแบบผิวหน้าแบบโอ๊ยคล้ำไม่ไหวแล้ว ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้คือโอเค แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยมีแบบเป็นซองเล็กพกพาง่ายค่ะ มาถึงตัวมาร์คนะคะ ใครที่รู้สึกว่าแบบเออพรุ่งนี้ฉันจะไปแบบเจอเพื่อนไปงานแต่งออกงานอะไรนะคะ อยากจะฟื้นฟูแบบขั้นสุดแบบขั้นสุดไปเลยนะคะ แนะนำว่าใช้ชีสมาร์กไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใช้ทุกวันนะทุกคน เพราะมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลย เขาแต่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวภายในแบบชั่วข้ามคืนเลยตื่นมาผิวมันจะดูกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็พันรู้สึกว่าตัวนี้มันทำให้ผิวมันเวลาแต่งหน้าตอนเช้าอ่ะมันชุ่มชื้นแบบชุ่มชื่นแล้วก็เครื่องสำอางอ่ะมันติดทนด้วยนะคะ แนะนำเป็นสัปดาห์หนึ่งใช้สักสองครั้งสามครั้งเนี้ยกำลังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วย แล้วก็เนื้อเซรั่มอ่ะให้มาเยอะด้วย ถ้าสมมติว่าแบบว่ามาร์กเสร็จแล้วแล้วรู้สึกว่าเออหน้ามันยังแบบรักเซรั่มอีกก็คือเทเซรั่มโปะเข้าที่หน้าแล้วก็นอนได้เลยค่ะ ตื่นมาก็คือหน้าขาวสว่างกระจ่างใสก็คือเป็นตัว boost ผิวที่แบบได้ดีมากๆ แล้วก็เร็วมากๆด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับผิวหน้ามาต่อกันที่ผิวกายกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ผิวกายนะตัวเดียวเลยที่ใช้แล้วก็ชอบมากๆก็คือ Nivea Extra White C and E Vitamin Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโลชั่นบำรุงผิว ซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันไม่ได้มีแค่วิตามินซีค่ะทุกคน คือมันใส่วิตามิน E มาด้วย เพราะฉะนั้นนะวิตามิน E มันช่วยให้ผิวเราดูมาดูฉ่ำใสเด้งฟื้นฟูได้แบบเร็วมาก พันรู้สึกว่าใช้ไม่เท่าไหร่มันก็แบบเห็นผลแล้วอะสำหรับตัวผิวกายตัวนี้นะ เพราะปกติผิวกายบางทีเราใช้แบรนด์อื่นที่มันแบบไม่ได้มีสารสกัดจากวิตามินซีหรือว่าวิตามินอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบได้แค่แบบความชุ่มชื้น แต่พอตัวนี้มันมีทั้งวิตามินซีแล้วก็วิตามินอีมันก็เลยได้แบบควบสองมาเลยนะคะ แล้วเนื้อก็คือซึมง่ายซึมไวแต่ว่าเวลากลางคืนที่เราไปนอนห้องแอร์เนี่ยตื่นมาผิวก็ไม่รู้สึกแห้งนะ ผิวก็รู้สึกถึงความฉ่ำอยู่นะคะ ซึ่งนีเวียพันรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีทั้งสองตัวเลยนะ คือทั้งเนื้อเนื้อสัมผัส ความซึมง่ายซึมไวแล้วก็กลิ่นก็คือดีทั้งคู่เลย รู้สึกว่าแบบเออประทับใจการทาตัวของนีเวียนะ ถ้าใครอยากจะหาแบบวิตามินซีที่มันช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใสในผิวตัวนะ พันว่าตองสองตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยทั้งเช้าแล้วก็การตอนเย็นนะคะ อยากให้ทุกคนแบบดูแลผิวแล้วก็แบบค่อยๆใจเย็นกับมันนะคะ รับรองว่าถ้าใช้ไอเทมตามพันนะคะ ผิวมันจะแบบฟื้นฟูได้เร็วมากจริงขอ confirm เลยเพราะว่าลองกับตัวเองแล้วนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน